ขณะนี้ครับ
มือนี่เด้อป้าเขา
อากาศ ร่มเย็น ค่ำแลงลงครับ ตามทาง ไปลงเรือก่อนครับ รอเรือรอรับ แดดร่มลมตก ล่องเรือชม แม่น้ำ นึกว่าน้ำสิขุ่นบ่ขุ่นได้น้ำใสอยู่ ครับ นี่ไปนี่ ขวาขวานี่
แต่สิว่าเนี่ยขั้นขาวตัว
เออนั่นละนั่นละ
แค่เปียก
ไปเขารออยู่ เปลี่ยนชุดใส่เสื้อชูชีพนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะลงเรือ ลงเรือเที่ยวเขื่อน ไม่ใช่แม่น้ำนะครับเขื่อน
ผมก็ต้องเอาลงตัวเอาไว้ฝากไว้เนี้ยฝากไว้ได้ ฝากไว้ได้ตัวมีคนฝาก
เฮาบ่ลงอะไรตัวน้ำ <laughs> ขณะนี้ครับกำลังล่องเรือครับลงเรือล่องเรือ เพื่อนำเที่ยวนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับ สนุกสนานครับ
เป้าหมายที่ล่ำเขาถามหาอยู่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขณะนี้ท่านประธานกำลังจะพบปะสมาชิก ไม่เห็นหน้าท่านประธาน
นี่กล้องกล้องกล้อง
เฮนะครับเฮหน่อยเฮหน่อยเฮเฮหน่อยเฮ เฮหน่อยเฮหน่อยเฮ สุดยอดครับสาวๆครับ เฮหน่อยเฮหน่อย ครับจะพาท่านผู้ชมครับขึ้นมาชั้นบนนะครับ มุมสูงนะครับ ดูรอบๆบริเวณนะครับ บนแพ ชั้นสูงสุด ดูขอบเขานะครับ ดูความสวยงามของ เขื่อน นะครับ วันนี้กำลังจะลงเรือ เพื่อที่จะนำสมาชิกครับ ล่องแพ ท่านประธานเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญครับ เจ้าของบริษัท New Success World นะครับ ใช่บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายช่วยหน่อยบ๊ายบายหน่อย สวยงามครับ อีกสักครู่ก็จะพาท่านผู้ชมครับล่องเรือ ล่องแพ ขณะนี้กำลังจะพร้อมแล้วนะครับ รออีกสักครู่ สาวๆกำลังสนุกสนานกัน ที่เห็นก็คือทีมงานของบริษัทนิวซักเซ็ตเวิลด์นะครับวันนี้ท่านประธานเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญครับ พาพวกเรา ล่องแพ ชมความงามของท้องทะเล <laughs> ท้องน้ำแห่งนี้นะครับ เป็นเขื่อน อะไรไม่รู้นะ ยังไม่ได้ทราบชื่อเลย ดูรอบๆบริเวณอีกครั้งหนึ่งครับ ครับเขาเรียก เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ที่แพที่ผมยืนถ่ายภาพก็เป็นแพอนันตาริเวอร์ รีสอร์ท ขณะนี้กำลังเตรียมท่าที่จะออกแพ
ยังกับอยู่เมืองนอกเลย สวยยังกับอยู่เมืองนอกเลย คุณแม่ถ่ายไหมคะ
รู้สึกยังไงครับสนุกไหมครับ
สนุกมากค่ะ
สนุกบอ
ม่วนหลายหลายค่ะ มุมนี้ดีกว่าว่ามุมนี้
ยังไงครับสนุกไหมครับมาวันนี้ครับ
โอ้น่ารักพ่อ
สุดยอดเลยนะครับ สนุกไหมครับ
เยี่ยมครับเยี่ยม
ท่านครับสนุกไหมครับ
สุดยอดครับ
ท่านประธานสนุกไหมครับ สนุกไหม
ครับครับ ครับ
ท่านอ้วนสนุกไหมครับ
เยี่ยม
เยี่ยม
วันเมื่อวันจะตอนขี่รถ
<laughs> ครับขณะนี้ครับ พวกเราชาว ทีมงาน New Success World นะครับกำลังทยอยมาขึ้นแพ สนุกสนุกตอนเย็นครับ มาแล้วนะครับ ยาวไปนี่ครับ อีกสักครู่ครับอีกสักครู่ ฝรั่งครับมี ครับขณะนี้สมาชิกครับทีมงานของบริษัทนิวซักเซสเวิลด์นะครับโดยท่าน ประธานเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญ พาล่องแพที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ดูความงามของขอบเขานะครับขอบเขายอดเขา นั่นอีกกลุ่มหนึ่ง
แม่เสือสาวในป่าสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้ม เสน่ห์แรงน่าลองลิ้มกินได้ไหม ขอเพียงสักนิดจะได้ไหมอยากขอน้องเป็นคู่ใจ แม่เสือสาวในป่าสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้ม เสน่ห์แรงน่าลองลิ้มกินได้ไหม
ภารกิจเที่ยววันนี้ครับ สำเร็จแล้วกลับเข้าฝั่งแล้วนะครับ ขณะนี้กำลังอ้อมอ้อมอ้อมมาครับกำลังขึ้นฝั่ง ที่เห็นก็คือ กลุ่มสมาชิกหรือว่า ชาวครอบครัว New Success World นะครับ ที่เห็นนะครับทั้งหมด นำโดยท่านเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญนะครับประธานบริษัท ครับกำลังจะ อ้อมเข้าฝั่งแล้วนะครับจบภารกิจสำหรับการล่องแพ นะครับ เข้าแล้วเข้าแพแล้วเทียบท่าแล้ว เทียบท่าแล้วครับ
ไม่มีใครเก่งเท่าแม่เอาไว้ใช้กับคนประเภทที่เกิดมาแล้วเก่งเลย สะกดคำว่าผิดไม่เป็น
นี่แหละตัวสวยๆ อือฮึ